สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันพุธที่ยี่สิบสอง อ่า มีนาคมสองพันหกสิบหกครับผมยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ นะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อเอามีทุกวันพุธครับ เอามื้อนี้งัวกันหลายอยู่ครับแต่ว่าอยู่ห่างกันเอาต่อไป เอาจะเปิดพี่น้องเบิ้งของพ่อใหญ่ป่านนะครับเด้อ แม่ลูกพ่อใหญ่ป่าน
แม่น
โอ้ใหญ่ป่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่ลูก
ครับสองหมื่นหกพันห้า
อืมสองหมื่นหกพันห้าร้อย
เปิดสองหกพันห้า
งวดไทยแลนด์หน่อยๆนี่เนาะ
ครับแม่เชียวเชียวเลยเด้อ
อืม โอ้เป็นลูกตัวเมียนี่
แม่นเชียงแล้วแม่เชียงแล้ว
โอ้แม่ก็ผสมแล้วเป็นท้องที่ใดมันครับผสมน่ะ
ห้อง ห้องที่สองครับ
โอ้ท้องที่สองอันนี้เป็นลูกแรกเนาะยืนนี่เนาะลูกตัวเมียเด้อ
แมนแมนครับแมนแมน
เอาท้องที่สองจักเดือนแล้วผสมมานี่
แมน นี่บ่สามเดือนครับ
อืมสามเดือนแล้วเอาสามเดือนสี่ห้ารอบแล้วเนาะ
ครับ
อืมสูงจักร้อยเม็ดเท่าไหร่ไงปัน
โอ้ยเม็ดเดียวนี่นะเม็ดร้อยสาวนี่ละอย่างไร
เม็ด อืมอย่างไรกับบ่เกินร้อยเศร้าเนาะงวดไทยเด้อ
แมนแมนแมนครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับตอนนี้วันนี้ครับ
เอาพี่น้องได้งวดไทยไปเลี้ยงเด้อไปเลี้ยงงวดไทยไปเลี้ยง
แม่เร็วครับ
อ่าถูกๆเนาะยายป่านเนาะ
เออ
สองหมื่น
เออสองหมื่น หกพัน
หกพัน ไทยแลนด์ไทยแลนด์เอาสองหมื่นหกพันนะครับเด้อแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อท้องแล้วในท้องเพิ่นท้องที่สองนะครับเอา
หาสิโลส่งฟรีเลย
ของยายป่าน ฮะ
หาสิโลส่งฟรี
ห้าสิบกิโล
ส่งฟรี
เออส่งฟรีเนาะ แม่สีข้าวเปลือกเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ผมซื้อแม่มัน นี่ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์สี่เดือน
โอ้ สี่เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์
แมน
รับประกันให้เลย
เออสามสิบแปดพอนี่ตัวนี้
อืมสามสิบแปดเนาะ
เออสาม สามแปดเปิดสามแปดเลย
สามแปดทวน
ครับ
เพียงเพียง
ครับ
ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
สี่เดือน
สี่เดือนครับ
ประกันเลย
ครับ
เป็นท้องที่เท่าไหร่เพิ่นยายปาน
ท้องที่แรกแล้วหัวสาวนั่น
โอ้เป็นท้องแรกง้อสาวเลยเนาะ
ตอนนี้
โอ้เพิ่นสูงเท่าไหร่ยายปานนี่
นี่สมพอพันดีดีพอแต่ว่าบ่ได้ใบมาดอกพอพันในบ้านหรอกแต่ว่าพอดี
โอ้ อืมเป็นเป็นผสมโคมโต
ครับโค้งตัวครับ
พอพันธุ์ดีเลย
ครับ
บามันแดง สูงเท่าไหร่ยายปาน
สูงร้อยสามสิบห้าหรอ
ร้อยสามสิบห้าทั้งใต้สวยเนาะ
ครับครับ
บือเรื่องดีเลยเอาแข้งขาบ่มีตำหนิ
บ่มีครับรับประกันให้ฮอดมัน
หาง รับประกันฮอด
มันก็รับประกันไหม
ฮอดม่าน หางยาวหางลาม
ครับ
เครื่องเครื่องอมเนาะยายดำเนาะ
ครับ
โอ้ยายป่านเนาะ อ๋อเป็นเป็นเป็นสีนวลหรือสีข้าวเปลือกสีนวลเนี่ยเนาะ
พัน สีสีขับเปียกครับ
สีข้าวเปลือกเนาะเอาแม่สาวทองแรกได้สี่เดือน
อ่า ครับ
ผสมคุ้มตัวมายายป่านรับประกันเลย
ครับ
รับประกันตำนี้รับประกันท้องให้ ไม่มีตำหนิเด้อ อ่ารับประกันให้ นะครับอืมสามหมื่นแปดนะครับเด้อ เอานมนมนั่นแหละครับเหมือนพุ่นอ่ะนมเพิ่นเด้อนมสาว
นมชีนมชี
นมสาวนมแรกท้องแรกพร้อมสี่เดือนยายป่านประกันให้เลยว่าม่านแท้แน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ประมาณขืนให้
อ้าว สามหมื่นแปด
ครับ
กันบ่ม่านขึ้นเงิน
เปิดสามแปด
กันบ่ม่านขึ้นเงิน
ครับ
อันนี้แม่นบ่ยายป่านทั้งนี้
ไปบ่
หมดเท่านี้ของยายป่าน
นี่น้ำน้องนี่ช่วงนี้น้ำลูกสาวบ้านนะขาม
โอ้ห้องยายป่านหมดเนาะ
มีเท่านี้ครับ
เบอร์โทรยายป่านครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
หกสองหกหก
หกสองหกหก
พ่อปานครับ
พ่อปาน
โอเคครับโอเคครับ
อำเภอโพนทองจังหวัดเลยขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับพ่อพ่อ
อ่าขอบคุณหลายครับ นี่บอกครับของเฮา
เหลือสองตัวดิจ้ะ
เหลือสองตัวเนี่ย ใหญ่ๆเท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่นี้เปิดที่สามจ้ะ
เอาเป็นคู่ไปเลยบ่
จ้ะแพ็คคู่เลย
แค่คู่สี่สาม
จ้ะ
กันแยกกับสองหาร
จ้ะ
อืมสีแดงตัวแม่นี่
ขายเอาแตะทุนซื้อๆจ้ะ
โอ้ขายแต่ทุน ขายแต่ทุน
จ้ะ
แม่แดงๆเพิ่นได้ลูกมาจากตัวครับนี่
ประมาณสามตัวจ้ะ
ประมาณสามตัวแล้วท้องว่างเนาะ
จ้ะท้องว่าง
สูงประมาณจะเม็ดเท่าไหร่ครับแม่แดงๆร้อยเศร้าร้อยเศร้าบวกเนาะ
เศร้า
ให้ลูกมาแล้วสาม
จ้ะ
ตัวที่สี่ที่ไปก็ได้
จ้ะ
ได้เด้อตัวที่สี่
ทับจ้ะ
อืมพร้อมทับเดี๋ยวเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อผมเบิ้งก่อนพร้อมทับเด้อแม่แดงๆนี่เด้อ อ่าได้ลูกสามตัวแล้ว ลูกสามตัวอ่างท้องง่ายๆละสูงเม็ดยี่สิบได้ดอกครับเด้อ อ่านี่ครับอืมเครื่องเครื่องดำเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้เครื่องดำหางยาวเด้อสีแดงครับ ผสมพอพันธุ์ดีแดงนี่ออกแดงแล้วเนาะ
โอ้ยลูกมันแดงจึงครึ่ง
แดงจึงครึ่งเลย
ขาย
โอ้แยกลูกไปแล้วบ่
จ้ะ
แดงจึงครึ่ง
จ้ะ
โอ้แดงจึงครึ่งนะครับแม่นี่เด้อ แม่นี่ก็ได้ลูกยักษ์ตัวแม่นี่
แม่ดีได้ลูกสองแล้วจ้ะ
สีเท่าๆนี่
จ้ะ
ลูกสองแล้ว
จ้ะ
หางยาว
จ้ะ กินยาดีจ้ะ
กินยาดีเครื่องดำอยู่บ่นี่เครื่องอมบ่ ฮะเครื่องดำเนาะ
จ้ะ
เออเอา ได้ลูกสอง
จ้ะ
แยกไปหมด
แยก
ท้องว่าง
จ้ะลูกมันขายดีจ้ะ
ขายดี
จ้ะ
ไปลูกดี
จ้ะไปลูก
อืมบาทนี่ตัวที่สามก็สิไปได้
จ้ะ ถ้าทับตัวที่สามจ้ะ
ทับกับตัวที่สาม แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับร้อย
ร้อยสี่บวกค่ะ
ร้อยสี่สิบบวก แข้งขาบ่มีแต่นี้เนาะ
บวี่ค่ะ
เขาเพิ่นยาวดีเนาะ
จ้ะ
แม่ลูกสองนี่เขาดีเด้อครับเด้อเขาดอ อ้าวบาทนี่เอาถ้าถ้าเปิดแยกนี่แดงๆนี่เท่าไหร่
ละเศร้าสองห้าร้อยจ้ะ
โอ้แยกก็คือสองหาร
สามจ้ะ
ตัวละเศร้าสองหารร้อย ถ้าแยกเนาะ
จ้ะ
ถ้าไปน้ำกันคือสี่หมื่นสาม
จ้ะ
อืมง่ายๆเลย
ค่ะ
โอ้ยากเลยเด้อ
แลกแจกแถมเลย
รถแรกแจกสามเพราะว่า ได้ลูกเพิ่นแล้ว
จ้ะ
ได้น้ำลูกเพิ่นหลายแล้ว
ลูกคนหลายแล้ว
ก็เลยที่ที่ปล่อยแม่เพิ่นไป
จ้ะ
เอาพี่น้องได้ไปเลี้ยงได้ครับได้เป็นงัวเลี้ยงอยู่เด้อสองแม่นี่ให้ลูกดีอยู่ เอาราคาถูกๆสองแม่นี่ สองตัวสี่หมื่นสาม
ค่ะ
ถ้าแยกกันสองหารไปเลยนะครับเด้อเอา ง่ายดีเนาะเอา เบอร์โทรเลยครับบัตร
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
สี่เก้าหนึ่งศูนย์จ้ะ
สี่เก้าหนึ่งศูนย์
ห้อยดุลจ้ะ
ห้อยอดุลเนาะบ้านนาขาม
จ้ะ
อำเภอกุเชียนไร่
ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
จ้ะ
เอา
ขอบ
ขอบคุณหลายครับครับขอบคุณหลายเด้อ ใส่กว่าผู้เพิ่นว่าอยู่เมื่อกี้ โอ้ใส่ครับตัวใดก็
นี่นี่
โอ้แดงๆอยู่วะ
ครับ
ตัวเดียวนี่บ่ครับบ่
ครับผม ย่างสองตัว
เพิ่นเป็นแม่เพิ่น
แม่สาวแม่สาวเสื่องแล้วครับ
แม่สาวแม่สาว
แต่ว่าลืมใบมัน
แม่สาวแม่สาวสีแดงๆลืมใบนี่หมายความว่าเพิ่นผสมแล้วบ่
ครับ ครับผสมแล้ว
โอ้ผสมแล้ว
การรอบพอดี
ผ่านรอบพอดี พอจำได้บ่ครับผสมผู้ใด
คนว่าได้นั่นเท่าละบาทนี่แต่ว่าใบ
โอ้แต่ว่ามีใบเนาะ
เออ
อยู่เฮือน
เดี๋ยวจะไปอ่านเบิ่งกันนะก็จังโทรมา
อืม โอ้โหจังโทรมาแต่ว่าผสมหลอดแน่นอน
ครับ ครับ
ผสมครั้งแรกของเพิ่นจักเดือนครับ
ที่ผ่านรอบแล้วครับ
โอ้จะผ่านรอบแล้วเด้อเอา
ผ่านรอบได้หาหกมือแล้ว
ผ่านรอบหาหกมือเนาะ
ครับ
เอาถ้าสนถ้าอยากคู่ว่าผู้ใดก็โทรมาเลย
ครับ
อยู่เฮือน
ครับ
พ่อเพิ่นสิไปอ่านให้ <laughs> บ่ได้ถือมานำสูงเท่าไหร่ครับแม่สาว
ไม่ถือว่าร้อย
ผสมครั้งแรกนี่
สามสิบกว่าอยู่บ่
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
สีแดงดี สดดีเนาะเอาผสมแล้วเด้อครับเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิ
บ่ครับบ่มี
ไม่มีตำหนิเอาเบื่อเรื่องก็ได้จะเห็นอยู่นะครับเอานี่บั้นท้ายดีเนาะ อืม เอาเมื่อแล้วบ่นั่น
เนี่ยละขายเหล้า
โอ้ขายแล้ว โอ้เครื่องดำนะครับเด้อ อ่าเครื่องดำเครื่องดำ
เปิดสามสามหมื่นเจ็ดเปิดไว้
สามหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
เปิดไว้ต่อรองได้เนาะ
ครับ
สามหมื่นเจ็ดเลยครับเอา เบอร์โทรเลยครับบาทนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสองเก้าครับ
หนึ่งสองเก้า
สามห้าห้าเก้าครับ
สามห้าห้าเก้า
ครับ
ห้อยหยังครับ
ห้อยโก้ครับ
ห้อยโก้
ครับพ้นท้องนี่ละ
เออห้อยโก้จากอำเภอโพนทองเด้อ ผสมหลอดเด้อเนี่ยเด้อผสมหลอดนะครับอยากหูจักก็โทรมาถามห้อยโก้เลย
ครับมันหลายใบอยู่หัน
มันหลายใบหลายใบสีอ่านให้ด้วยว่าพอพันใดเนาะ
ครับ ครับ
ผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
นั่นแม่นึงครับ
โอ้นี่ก็แม่นบ่
ครับ
มันเป็นของพ่อใหญ่เทพ
บัวครับ
โอ้นี่ก็แม่นเนาะ ใหญ่ๆเลยเนาะแม่สีหน้านวลนี่นะ
ครับ
อ๋อใหญ่ดีแล้วแม่สีหน้านวล เอาปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นมาก็ได้บ่เป็นหยังเสียเพิ่นหมดอยู่เลยเนาะ อืมแม่สีหน้านวล ได้ลูกมาจักตัวแล้วครับใหญ่ๆนี่
ลูกสองตัวครับ
โอ้ลูกสองตัว
ตัวสามนี่จะขึ้นเยอะนี่
โอ้แม่นลูกเพิ่นบ่นั่น
ขึ้น บ่ครับ
โอ้บ่เนาะ แยกให้หมดแล้วเนาะลูกสองตัวนี่เนาะแม่สามนี่ ท้องสามคือสิไปได้นี่
ครับ
อืมเป็นสัตว์แล้วอืมเปิดเท่าไหร่ครับบัดนี้
เปิดสามหมื่นหก
สามหมื่นหกโอ้สูงได้แม่นี่เนาะสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบบวกเนาะแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ
บ่ครับบ่
ขาโถกขาถอมอะไรย่างให้เบิ่งเลยบือเรื่องใดทั้งใต้เด้อหางยาวครับหางยาวของหลังเขาตำล่าเนาะ ดูไว้ดูหางครับ ดูนางให้ดู
ดูรางให้ดูแม่
ดูแม่ <laughs> ดูนางให้ดูแม่
ไปไป
ผู้ใดพ่อใหญ่แหลก นี่ครับนี่เด้อเอาแม่ลูกสองเด้อเอาที่สามที่ไปครับเป็นสัตว์แล้ว อืมครับอ่างท้องใหญ่ดีบ่มีแบบนี้ เอาหางยาวหางยาวหางลามดีครับเอา อ่านี่ครับ ไม่มีตำหนิเนาะ ในราคาเออเอานี่ไปยืนไปนี่ในราคา
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก เบอร์เดิม
ครับเบอร์เดิมครับ
เบอร์เดิมอยู่ใต้คลิปห้อยโก้
ตรงไก่ตรงไก่ยังโทรมาคุยกัน
โอ้การไปส่งโทรคุยกัน ไม่มีปัญหา เอานี่ห้อยโก้จากเพื่อพ้นท้องเด้อเอาพี่น้องได้ไปเลี้ยงขอบคุณหลายครับ
ครับผม
นี่แบง ใส่บ่นี่ แม่นี่ของผู้ใดของยายเทพบ่นี่บ่ แม่สีแดงๆซ้ำๆงามๆของผู้ใดครับนี่ ของยายมี่บ่ ฮะ บ่ทายบ่ โอ้ไปอย่างเดียว <laughs> ไปแล้วว่าไปอย่างเดียว แล้วว่าไปอย่างเดียวแล้วแล้วไปอย่างเดียว
เจ้าขายพวกสองพันหาบัว
<laughs>
อันบ่ขายพวกสองพันหากุ้งเนี่ย
บ่ต้องใส่รถเลย แม่กุลเราบ่ได้ง่วงมากบ่มื้อนี้
ครับคุณบอก
อืม แม่ขาวๆของพ่อใหญ่แหวงกับลูก
ใน ของเขาพอยังมีบ่ของผู้ใดวะของเขานั่นนั่นน่ะเขายังหยังบนจักซื้อแล้ว นี่ผมมัน
อืม
ขายลูกมันออก
ขายลูกไปแล้ว
ครับครับ
อันนี้ขายลูกไปแล้วกินยาเก่งตัวใหญ่แหวง
แม่ห้างแม่ห้าง
อืมแม่ห้างลูกเดียว
ลูกตัวเดียวครับ
อืมแยกไปแล้ว
ครับแยกลูกมือนี่ล่ะ
อืมแยกลูก
เป็นหิวหยาครับครับ
เอาโอ้แยกมื้อนี้บ่ครับบ่ โอ้แยกมื้อนี้เนาะ
หิวหยา
หิวหญ้าเอาหญ้าหลายได้ตลาดโพนทอง
ครับแม่เพิ่นทับแล้วครับ
อืมทับแล้ว
เพิ่นโค้มตัวดิสองอาทิตย์
อืมโค้มตัวจักเดือนแล้วครับ
อันผมแต่เด็กสองอาทิตย์
โอ้เพิ่งได้สองอาทิตย์สองอาทิตย์สิบสี่มื้อ
ครับเขาเจ้าบ่ส่งหลอดไหมเนี่ย
สองอาทิตย์สิบสี่มื้อเอาใกล้จะผ่านรอบแล้วเนาะรอผ่านรอบเนาะ
สองอาทิตย์ครับ
อืมเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้อันผมเปิดไว้เศร้าหกกับเจ็ดร้อยครับ
เศร้าหกเจ็ดร้อย
ครับถือข้างงัว
อืมถูกเนาะเศร้าหกเจ็ดร้อย
ครับ ครับ ครับ
ไปน้ำยุคเศรษฐกิจ
ครับ
อ่าเศรษฐกิจบ่ดี
อ่ารับประกันตำหนิครับ
เศร้าหกเจ็ดร้อยรับประกันตำนี้สูงเท่าไหร่เนี่ยแหวง
ครับ สูงร้อยสามห้าบวกครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกทั้งใต้ก็ดีเนาะ
ครับ
หน้าเลยบือเรื่องเนาะแข้งขาบ่
ครับ เต้านมก็ดีครับ
เต้านมดีบ่ครับบ่
ครับเต้านมดีครับบ่มีตำหนิครับ
อืมบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาทกขาถอนนี่บ่มีเลย
หางดอกหางย่องกับบ่มีครับบ่มีครับ
อืมไม่มีเด้อเอา
ว่าบ่มีโลด
ไม่มีเลย
ครับ
ลูกเพิ่นได้ขายไปตัวเมียตัวแม่
ตัวเมียครับ
โอ้ตัวเมียสีแดงเลย
ขายไปสองหมื่นเก้าครับ
อืมสองมันเก้าสีแดง อืมนี่ครับเด้อเอาเครื่องโอมเด้อ
แม่ถือกลัวลูก <laughs> แม่ถือกลัวลูก
เอาบ่มีตำหนิแม่ถูกก็ลูก
ครับ
ได้ลูกไปแล้วก็เอาเหลือแม่เนาะ
ครับ
เอา
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเด้อเอา
ครับ ราคาอันพร้อมส่งห้าสิบกิโลครับ
เกษตรกรห้าสิบกิโลส่งฟรี
ครับ
ราคาเกษตรกร
ไกลกว่านั้นก็จังคุยกันไหม
ไก่ก็นั่นคุยกัน
ครับ
การกินยานี่บ่ต้องห่วง
ปากไงครับ
เลี้ยงง่าย
เที่ยง
เลี้ยงง่ายเลย
ครับหิวงัวคนหิว
เบอร์โทร โอ้เพิ่นหิว เบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ยศลูกยศ สี่หนึ่งสี่
สี่ สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
สองหมื่นหกเจ็ดร้อย
ครับสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
ราคาเกษตร สเกตราคาเกษตรกร
ครับราคาเกษตรกรผู้เงินหน่อยครับ
ไม่มีตำหนิเลยเด้อเอา
เงินหน่อยงัวใหญ่
เงินหน่อยว่าไง
เงินสายงัวครับ
เอาโทรมาเลยเบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อเบอร์อยู่ใต้คลิป
ครับ
นี่ครับ ยายแหวงอย่างเพื่อไม่มาดี กำลังโดบกาแฟอยู่
ครับ
<laughs> ขอบคุณหลายครับ
ก็มาซื้ออยู่มื้อนี้ครับก็ซื้อ
โอ้
ไปบ้านก็มาอยู่เขาเจ้าก็ซื้อราคาเบาๆ
มาอยู่ดิ อืม
เนาะเขาเจ้าว่างวดถือเขาเจ้าก็มาซื้อไปเลี้ยงอยู่
ครับ อืมครับครับ เอาเพื่อนเอาไปใช้เลยเขาก็ขายอยู่นี่ ใช้จุงฮะขึ้นเร็วใช่ บ่ขึ้น ใช่ ใช่ครับ โอ้จุงเร็วเลย จุงเร็วดิ เป็นหยังกกกล้วยให้งัว
ครับ
กล้วยอีหยังครับกล้วยให้งัวนี่
กล้วยน้ำว้าครับ
ฮะ
กล้วยน้ำว้า
โอ้กล้วยน้ำว้า
กล้วยเศษกล้วยปลายมันครับ
โอ้ปลายมัน
กล้วย
งัวก็กินดีเนาะ คนก็ยังกินได้ยินบ่นี่
กินได้อยู่ครับ
โอ้เนาะ กล้วยนะครับด้วยกล้วยกล้วยน้ำว้าเนาะ ให้ประโยชน์ดีตัวกล้วยน้ำว้านี่ เนี่ย เนี่ยดาบว่างไดท่าพี่ มาคนลงไหนบ่เนี่ยดาบ ฮะ เดี๋ยวได้เนี่ยดาบ สามสิบเก้าสามสี่สามเก้า ห้อยอุดม สวัสดีครับ ปิดท้ายให้เบิ่งกันหน้าบ้านนี่ แม่น้อยสาวๆน้อยๆสีแดงๆนี่
สาวสิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน ฟันน้ำนม
ใกล้ผสมแล้ว
ใกล้ผสมแล้ว สิบห้าเดือนบ่ ปีสามเดือน เปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบสาม
สามหมื่นสาม
ตรงที่ร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโล
หามต่อ
<laughs> ส่งฟรีร้อยโลนี่คือราคานี่แหละ
ครับผม
อืม สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดวัดมาแล้วเนาะ ตั้งใจดี ว่ามีแต่นี้เนาะแข้งขา ตกถอนบ่ได้เลย มักกล้องตัวเนี่ย หวัดดีครับ โอ้ <laughs> หูจักว่ากล้องอยู่บ่ฮะหูจักอยู่ดอกเนาะ นี่
หางลำลำผ้ายงยก
ก็ได้เบิ่งถ่ายหางลำลำถ่ายยกยก หางลำลำถ่ายยกยกนี่เอาสีแดงเนาะ ตั้งใจดีเด้อโอ้ เล็บก็ดีเนาะ
เอ็ดงาม
เล็บงาม
จะมียัง
หางยาวเครื่องดำ ไม่มีตำหนิหยัง
มียัง
สวยๆ เป็นแต่เลี่ยง ใกล้ที่ผสมแล้ว
ใกล้แล้วเป็นเม็ดแล้ว
อืมสามหมื่นสาม
ครับผม
ยังต่อรองได้ ไปส่งให้เท่าไหร่ก็
ร้อยโลครับ
ร้อยโล โอ้แต่ก่อนนี่ไปส่งในเขตร้อยเอ็ด
ครับ
บาทนี้ไปร้อยโลแล้ว
ร้อยโลเลยแต่น้องเฮียมกับไกลอยู่
<laughs> โอ้อำเภอในร้อยเอ็ดก็ว่ามันไกลดิไกลอยู่เด้เนาะร้อยเอ็ดบ่มันจังหวัด
ครับ
น้อยๆจังหวัดกว้างเติบอยู่ เอาจากได้ไปเลี้ยงเด้อโทรมาเดี๋ยวไปส่งให้ครับร้อยโลส่งฟรี น้องนั่นยังว่าน้องน้อยเขาดมเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
ครับว่าอยู่เส
เสลภูมิ งัวอยู่เสลภูมิ
ครับผม
เจ้าของก็อยู่เสลภูมิอยู่บ่ครับ
อยู่ครับ
<laughs>
เจ้าของอยู่เมืองพ้นหมุนขอนแก่น
โอ
มาได้เมียอยู่นี่
้ โอ้เป็นบ้านเกิดอยู่เมืองพ้นบ่ครับบ่
แม่นครับ
โอ้เป็นคนเมืองพ้นเนาะ มาได้แฟนอยู่
เสรภูมิ
เสลภูมิ
แล้วอยู่นี่หลายปีละ
โอ้หลายปีแล้วเอาขอบคุณหลายๆครับเด้อ
ยี่สิบแปดปีแล้ว ครับผม
อ่ามันหมานนะควายอุดมเด้อ
ครับ
เอาเดี๋ยวขึ้นรถแล้วบ่ได้เนี่ย มาฟรีเส้นจักหน่อยกันนะนี่ แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่ ฮะ
สามสิบห้า
โอ้แม่นี่สามสิบห้าได้ลูกมาจากตัวครับนี่
ได้ลูกตัวหนึง
โอ้ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วท้องว่าง
ครับ
สูงเท่าไหร่สูงได้เนาะแม่นี่เนาะ อืมสูงเลยเพิ่นเป็นหูกระทบเพิ่นสูงเนาะ
สูงตัวนี้สูงร้อยสี่สิบกว่าเกือบร้อยห้าครับสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบ สี่สิบบวกเนาะแข้งขาบ่มีตำนี้เลย
บ่มีครับ
บือเรื่องได้ยาวทั้งไต
ครับ
อืมแม่ลูกเดี่ยวเนาะ
งาน
ลูกเดี่ยวเด้อหูกระทบอ่ะเพิ่นยัง ตัวที่สองก็จะไปได้ เนาะ นั่นเด้อบือเรื่องได้แข้งขาบ่มีตำนี้
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิหางยาวหางลำเอาสามหมื่นหาเนาะแม่นี่เนาะ เอาโค้งสางใหญ่สามหมื่นหาเด้อครับเด้อเอาต่อไปครับบัด
ตัวนั้นอีนั่นสามสิบเก้า
โอ้ตัวนี้สาม
มัน
สามสิบเก้า
มันมันแล้ว
ม่านแล้ว
ครับ
เพิ่นเป็นท้องแรกบ่หรือม่านแรกบ่หรือจังได
มัน มันแรกครับ
โอ้เป็นม่านแรก
ครับ
ม่านแรกจักเดือนละครับนี่
ตัวนี้ประมาณ สองเดือนได้หรอวะสองหรือสามเดือนนะครับ
ม่านเพิ่นน่ะนะท้องเพิ่นเนาะสองเดือนก็ประมาณสามรอบแล้วเนาะ
เพราะเขาเขาเสื่องมาแล้วผมกับผมบ่ได้นับต่อ
อืมผสมโค้มตัวมา
ครับ
อืมโค้มตัวมาเปิดเท่าไหร่ครับบัดนี้แม่สาวท้องแรกแม่สาวผสมเท่าไหร่
เปิดสามสามสิบเก้า
สามสิบเก้าบ่ถึงสี่หมื่น
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบเดือนร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบ
อืมสามสิบเก้าเด้อครับเด้อเอาบ่มีตำหนิหยังแข้งขาเนาะ เนาะ
ครับผม
ไม่มีตำหนิเด้อ อันนี้เพิ่นเป็นสีขาวเปลือกเนาะ
ครับ
ตั้งแต่เอาบือเรื่องก็ได้อยู่ครับแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อเอาแม่สาว
หางกับงามก็ดี
อืมหางามเนาะบรรทายดีเด้อเอาผสมเทื่อแรกเพิ่นครับสองเดือน โค้มตัวเนาะ
ครับ
เอานี่นะ
ตัวนี้ก็
โคนหางใหญ่
ตัวนี้หัวเนื้อดอกนี่
อืมนะครับเนี่ยเอาเอานี่ครับสมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ
ตัวนั้นหัวเนื้อไปสนใจไปงานก็
อืม
ติดต่อได้
เอาเอาแต่งัวเลี้ยงนี่ละ ตัวนั้นเป็นเป็นเป็นตีเนื้อแล้วบ่นะ
ปีเนี่ยเรามัน มันปีกว่าแล้ว
หรือยังไงลูกอยู่บ่
ปีกว่าแล้วมันไม่ได้ลูกขึ้น
โอ้
มันเคยได้ลูกแล้วบัดนี้
เบอร์โทรยายดาบเนาะ
ครับ
ยายดาบเหรอ
เบอร์โทรดาบหลวงศูนย์แปดหก
อืม ศูนย์แปดหก
ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสอง
แปดศูนย์หนึ่งสี่
แปดศูนย์หนึ่งสี่เนาะ
ครับ
โอ้ ดาบหลองนะครับพ่อใหญ่ดาบหลองเมื่อยวดีเนาะ
ครับผม
ห้อยหยังครับนี่
ห้อยฉลอง
นี่ตอกลักอยู่นี่แม่ห้อยหยังนี่ <laughs> โอ้บ่ห้อยบ่เป็นเป็นผู้ซอยดาบหลอง
บ่ห้อยดอก
อ้าวขอบคุณหลายนะครับเด้อ อ้าว เอาผมทายกับจบพอดีนะครับเหมือนตลาดพอดีตลาดไหว้พอดีครับเอา ได้ประมาณจัก สองคลิปนี่แหละครับ เอา พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอาผู้ที่เข้ามาใหม่ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ